อืม
สแกนเงินสดครับ
นางเป็น generation รุ่นที่สามแล้วคุณผู้ชม
สองร้อยยี่สิบสี่บาท
เขาขายไม่แพงเขาขายหกสิบแต่เขาให้เยอะ คือเรียกว่ากินชามเดียวอิ่มเลยแหละคุณผู้ชมเนี่ย อืม อืม กินชามเดียวอิ่มพี่โชคดีนะรวยรวยรวยนะพี่นะจ้ะ ขายไม่แพงขายถูก แล้วก็น้ำซุปอร่อย อืมน้ำซุปก็อร่อยเลยแหละจริงๆ นี่มีใส่หมูแดงด้วยนะ อืม ขายไม่แพงไงชามหกสิบคนก็มากิน เออลวกเส้นอร่อยเลย แล้วน้ำซุปเขาเชงเชง คือมีเงินหกสิบบาทก็เดินเข้ามากินได้อะคุณผู้ชม เนี่ยคนเข้าถึงไง ทิชชู่มาให้แม่หน่อยทิชชู่มีไหม อืม
เป็นแบบใหม่ครับแม่ครับ
อร่อย
ครับวางตรงนี้เลยครับ
เออเออ ไปซื้อกล่อง <laughs> ขายดีจนแบบเจ๊เขาไม่มีเวลาที่จะไปซื้ออะไร <laughs> อร่อยมาก น้ำซุปเขาอร่อยเชงเชง โอ้โหสุดยอด มีหมูแดงด้วยคุณผู้ชมเนี่ย อืม ก๋วยเตี๋ยวรูตลาดน้อย อร่อยมาก มากินได้คุณผู้ชม เข้าถึงอ่ะคือคุณผู้ชมเข้าถึงได้ไงมีเงินหกสิบบาทก็มากินได้ละ เขาก็เลยขายดี เนี่ยคนเข้ามากินไม่ขาดสายเลยโต๊ะ โต๊ะต้อง ยี่สิบตัวสามสิบตัวเต็มหมด เต็มหมด สลิมนิ้งไทยทีชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงนะคะบำรุงผิวบำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจนะคะหกห่อสามพันไม่ขายขายแค่พันเดียวตกปีส่งได้หกสิบสองหกสิบแก้วมีออย สิบห่อนะคะห้าพันไม่ขายขายแค่พันห้าส่งฟรีส่งได้ร้อยสองร้อยแก้วนะคะมีออยค่ะสิบสี่ห่อเจ็ดพันไม่ขายขายแค่สองพันส่งฟรีส่งได้ร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบแก้วมีออยนะคะสามสิบห่อนะคะหมื่นห้าไม่ขายเราขายแค่สี่พันส่งฟรีนะคะอ่ะเอาอะไรมาเจ๊มาให้ฉันเหรอ
จ้า
โอ้โหแล้วจานนี้เท่าไหร่อ่ะ
เอาฟรีค่ะ
ไม่เราจะบอกให้คนมากินไงพี่
อ๋ออันนี้เก้าสิบอันนี้สิบสี่สิบ
เนี่ยเห็นทุกโต๊ะสั่งเลยเกี๊ยวทอดกรอบคุณมาเลยนะแล้วก็มีน้ำจิ้มให้ด้วยแล้วก็อันนี้เป็นหมูแดงของเขา เนี่ยอร่อยมากก๋วยเตี๋ยวรูเจ้านี้ นะคะอันนี้สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคุมอันนี้นะคะรับประทานแล้วนะคะจะทำให้ช่วยขับถ่ายปัสสาวะอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารบำรุงผิวมีวิตามิน อี วิตามิน บี วิตามิน ซี และแคลเซียมนะคะแล้วก็ช่วยในการละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคหัวใจช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะแล้วก็คุณผู้ชมรับประทานสิบห่อร้อยสองร้อยแก้วน้ำหนักลงสิบกิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงนะคะอ่าสนใจโทรมาเลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง หรือไลน์มาเลยนะคะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะอ่าเราขายนะคะหกห่อ สามพัน ไม่ขายขายแค่พันเดียวส่งฟรีส่งได้หกสิบซองหกสิบแก้วมีอย. สิบห่อนะคะ ห้าพัน ไม่ขายขายแค่พันห้าส่งฟรีส่งได้ร้อยซองร้อยแก้วสิบสี่ห่อนะคะราคาเต็ม เจ็ดพัน ไม่ขายขายแค่ สองพัน ส่งฟรีส่งได้ร้อยสี่สิบซองสี่ร้อยสี่สิบแก้วสามสิบห่อนะคะราคาเต็ม หมื่นห้าพัน ไม่ขายเราขายแค่ สี่พัน ส่งฟรีส่งได้สามร้อยซองสามร้อยแก้วสนใจโทรมาเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง หรือไลน์มาเลยนะคะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ อันนี้สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวนะคะกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อนะคะแล้วก็อ่าห้าร้อยไม่ขายนะคะเราขายเพียงแค่สิบสามบาทโปรวันสงกรานต์โปรวันสงกรานต์นะคะสิบสามบาทอ่าโปรสิ้นสุดวันที่สิบสี่ สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเที่ยงคืนค่ะอันนี้นะคะสลิมริงนะคะช็อกโกแลตมอคค่าห้าร้อยไม่ขายขายแค่สิบสามบาทโปรวันสงกรานต์โปรวันสงกรานต์นะคะแล้วก็โปรสิ้นสุดนะคะวันที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเที่ยงคืนนะคะ อันนี้นะคะสลิมเล้งเพชรปูชิโน่เป็นกาแฟผสมส้มยูสุกกล่องหนึ่งนะคะมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อนะคะแล้วก็อันนี้นะคะห้าร้อยไม่ขายขายเพียงแค่สิบสามบาทโปรวันสงกรานต์โปรวันสงกรานต์นะคะโปรสิ้นสุดวันที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเที่ยงคืนค่ะ อันนี้นะคะสลิมลิงไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่นะคะกล่องหนึ่งห้าร้อยไม่ขายเราขายเพียงแค่สิบสามบาทโปรวันสงกรานต์โปรวันสงกรานต์สิ้นสุดนะคะวันที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเที่ยงคืนนะคะสนใจนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาโทรมาเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ